ยิงอะไร
เห็นเห็นโจรไหมน่ะโจรเนี่ยไม่เห็นโจรเหรอ
มันยิงอะไรอ่ะ
ซอมบี้ไม่เห็นซอมบี้แล้วน่ะ
ไม่ใช่มันยิงลูกอะไรออกมา
ปืนเนี่ยกระสุนปืน ทำมากิน อาหาร
อะไรอ่ะ
อาหารซอมบี้ไง
เหรอ แล้ววางไว้ทำไมอ่ะ
ให้จะให้มันกิน
อ๋อมันจะได้เดินช้าลงใช่ไหมหยุดด้วยอ่ะ
ไม่ให้มันเข้าเข้าตรงนี้ให้ได้
อ๋อ
เต่าก็จะยิงมัน
อ๋อแบบหลอกให้มันกินอยู่ใช่ไหม
ใช่มันทำฝั่งนี้มาเฉยเลยรีบหนีดิ
ปะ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 
ฝั่งนี้มา
เออเออ
จะวางระเบิด
ถอยมาอีกตัวนี่ข้างล่าง
เนี่ยแต่ว่าระเบิดอยู่เนี่ย
อืม
ไม่ฟัง
หลอกให้มันกิน
แม่ฟังแม่แม่แม่ฟัง
แม่แม่ง่วงนอน
เจ็ดสิบห้าแล้ว หนึ่งร้อย
เออ ที่ตัวอะไรใส่หมวกมาด้วย
เจ็ดสิบห้า แล้วสิมันจะมาแล้ว ให้มากินกัน เจ็ดสิบห้าแล้วหนึ่งร้อยอีกหนึ่ง หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยยิงมัน แกมันกินแล้ว ไม่เอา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 ไม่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 ตายนะตายนะ ออก
เอา
ออกแล้วเพราะว่ามันเดือดกลัว ถ่ายหน้าอีก
ยิงอะไร
เห็นเห็นโจรไหมน่ะโจรเนี่ยไม่เห็นโจรเหรอ
มันแอบอยู่อ่ะ
น่ะ นั่นน่ะ
โอ้วิ่งวิ่งมาหลังด้วยลูก
เรียบร้อย ต้องการยา เรียบร้อยตาย
เฮลเฮลเฮล
อืมพูดออกมาด้วย
เรียบร้อยไม่ได้ยิงอะไรเลย
ตีตาตี
จะพูดนานาอะไรตอนนี้
เอ่อไอบิดิส
จุดจม จุดจบ ป้าแอบฟังเพื่อนบ้านทะเลาะกัน พอเห็นเงียบแล้วผมบุกเข้าไปแล้วก็ออกไม่ได้
เรียบร้อย เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
สุดใจ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย จอจะไหนอีกแล้ว หนึ่ง คอปเตอร์เครื่องบิน ต้องการ
จ้า
โอ้
โอ้ดูปืนมันดีน่ากลัว อ้าวเมื่อกี้ยิงปืนระเบิดเหรอ
ปืนพลุ
อ๋อ
เรียบร้อยตายแล้ว
อืม
อันนี้หัวหน้านะ หัวหน้ามันอ่อนอ่ะ มาเลย ป้อใจนายเยอะจัง เรียบร้อย เรียบร้อย จะตายแล้ว